กับผมพันตำรวจเอกวรชัยบางยี่ขัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย เนื่องในช่วงเทศกาลหยุดยาวปีใหม่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ ขอให้ท่านที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือจะเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเลย ขอให้ท่านได้เตรียมพร้อม สองอย่างนะครับที่ผมจะเรียนให้ท่านทราบนะครับ ก็คือ หนึ่ง คือเตรียมร่างกายของตัวเองให้มีความพร้อม พักผ่อนให้เพียงพอ พร้อมที่จะเดินทางนะครับ สอง คือเตรียมความพร้อมของยานพาหนะก็คือรถยนต์ที่จะใช้ในการเดินทาง ให้ ตรวจเช็คให้มีความพร้อมสำหรับการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบรกเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ก็ให้มีความสมบูรณ์เพื่อเดินทาง ได้อย่างปลอดภัยนะครับ สำหรับการให้บริการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทาง พลตำรวจตรีพงษ์พิพัฒน์สิริพรวิวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย ได้สั่งการให้ สถานีตำรวจในสังกัดทุกสถานีรวมทั้งสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยนะครับ ได้ตั้งจุดบริการ ให้กับพี่น้องประชาชน ไว้ทุกสถานีสำหรับของสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยนะครับ ได้ตั้งจุดบริการที่ กมศูนย์หน้าแขวงการทางจังหวัดเลยนะครับ และจุดที่สองก็คือที่ ตู้สายตรวจปากภูนะครับ ซึ่งเป็นแยกที่จะไปอำเภอท่าลี่และเชียงคานนะครับ สำหรับท่านที่ ไม่ทราบเส้นทางก็สามารถที่จะ โทรสอบถามที่ ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ของตำรวจภูธรจังหวัดเลยได้สำหรับ จุดที่ ให้บริการอื่นๆอีก หลายๆจุดนะครับ ได้มีการจัดตั้งขึ้นที่แต่ละตำบลนะครับ ได้จัดจัดตั้งจุดบริการให้กับพี่น้องประชาชน ทุกตำบลนะครับสำหรับ พี่น้องประชาชนนะครับ ก็ขอให้ท่านใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนนะครับ เนื่องจาก ช่วงเทศกาลปีใหม่ดังกล่าว ซึ่งเป็นวันหยุดยาวนี้นะครับ ก็มีทั้งพี่น้องประชาชนที่เดินทาง กลับภูมิภูมิลำเนา และพี่น้องที่เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเลยนะครับ ก็ขอให้ ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังนะครับ เส้นทางหลักนะครับ รถจะมีความเร็วนะครับสำหรับเส้นทางรอง ซึ่งเป็นเส้นทางในหมู่บ้านก็จะมีจุดตัดของถนน มากกว่าเส้นทางหลักนะครับก็ขอให้ ใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ พี่น้องประชาชนที่ ดื่มเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์นะครับ ก็ขอให้ งดในการที่จะใช้รถในการเดินทางนะครับเพราะว่าทางเจ้าที่ตำรวจได้ กวดขันจับกุมผู้ที่ขับขี่รถขณะ มึนเมา นะครับอย่างเข้มงวดอยู่แล้วนะครับผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดเลยกับผมก็ขอให้ท่านท่องเที่ยวอย่างมีความสุข ในช่วงเทศกาล ปีใหม่นะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอให้ท่านคลายจากทุกโศก ขอให้ปลอดโรคภัย ขอให้มีโชคลาภมากด้วยเงินทองที่หมายปองขอ อวยพรให้ท่านและครอบครัว มีความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงและ มีความสุขตลอดปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วยเทอญ